ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองพันปฏิบัติการจิตวิทยาหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษนำผ้าห่มกันหนาวจากกองทัพบกแจกจ่ายให้ประชาชนในพื้นที่ห่างไกลที่อำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีค่ะ ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองพันปฏิบัติการจิตวิทยาหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษค่ายสมเด็จพระนารายณ์มหาราชจังหวัดลพบุรีร่วมกับผู้นำชุมชนลงพื้นที่เยี่ยมเยียนประชาชนพร้อมนำผ้าห่มกันหนาวจากกองทัพบกแจกจ่ายให้กับผู้สูงอายุผู้ยากไร้และผู้ด้อยโอกาสในพื้นที่ห่างไกลของตำบลชอนม่วงและตำบลดอนดึงอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีจำนวนกว่า 30 หลังคาเรือนตามโครงการกองทัพบกช่วยเหลือประชาชนเพื่อเป็นการช่วยเหลือบรรเทาความหนาวเย็นและช่วยลดภาระในครอบครัวตลอดจนเพื่อเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้แก่ผู้สูงอายุผู้ยากไร้แสดงออกถึงความสัมพันธภาพอันดีนะคะระหว่างหน่วยงานทหารกับส่วนราชการรวมถึงประชาชนในพื้นที่ค่ะซึ่งทุกขั้นตอนในการส่งมอบอยู่ภายใต้มาตรการเฝ้าระวังการแพร่ระบาดของโควิด -19 อย่างเคร่งครัดค่ะ